สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาลงสีอันนากันนะครับ แต่ว่าอาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ตรงบริเวณตาตรงนี้นะครับ กระดาษมันเปื่อยเวลาตอนที่ลบ เพราะว่ากระดาษไม่ค่อยดีนะครับ กระดาษที่ใช้ ก็ลองระบายกันดูนะครับ ก็จะระบายเป็น สีเนื้อนะครับ ที่มาจากในกล่องอยู่แล้ว นั่นไงล่ะ สีไม่ค่อยติดนะครับตรงนี้ ทั้งเลอะทั้ง ทั้งเลอะทั้งขาดนะครับ ก็ ระบายไปก่อนเนาะ เดี๋ยว โอกาสหน้าเรามา ใช้กระดาษดีๆกว่านี้กันนะครับ โอ้ยแก้มอันนามีอะไรเนี่ย โอ้ อยู่กันสลึกเลย เอาอยู่ตรงชั้นไหนก็ไม่รู้นะครับ เป็น ขรุขระ นานไง แก้มเปื่อยอีกแล้ว ระบายส่วนที่เป็นสีเนื้อไปก่อนนะครับ ไม่ต้องกดมากนะครับ เดี๋ยวจะกล้ามขึ้นกัน คราวนี้ก็ เอาสีเนื้อเสร็จแล้ว คราวนี้เราหาสีที่เป็นอาจจะสีชมพูนะครับ มาระบายตรงส่วนที่ เป็นแก้ม แล้วก็ใช้สี ออกเป็นสีส้มก็ได้นะครับ มาระบายในส่วนที่เป็นเงานะครับ โอ้เข้มไป นะครับ อาจจะระบายตรง ส่วนเงาของจมูกด้วยนะครับ ระบายตรง ปากให้เข้มๆนิดนึง ต่อมาก็เป็นเงาใต้คอนะครับ เงาใต้แขน ใต้เสื้อ ครับ ส่วนที่เป็นหน้าตา ต่อไป ตาของแอนนานะครับ แอนนาอีกละ อันนา อันนา ตาของอันนาจะเป็นออกเขียวๆนะครับ เราก็หาสีเขียวมาระบาย ก็เขียวนี้ก็จะเขียวสดเกินไปนะครับ เราก็จะ เอาสีฟ้าฟ้ามาทับอีกทีหนึ่งนะครับ ตาจะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ โอ้ เสียดายกระดาษเปื่อย ไม่งั้นจะระบายได้ดีกว่านี้นะครับ ต่อไปผม ผมของอันนาจะเป็นผมสีบรอนซ์ทองนะครับ เราก็จะใช้ อาจจะเป็นสีเหลืองลงไปบางๆก่อนนะครับ ก็ระบายไปเลยนะครับ สีเหลือง ลงไปบางๆก่อน คราวนี้เราจะใช้สี น้ำตาลนะครับ ใช้สีน้ำตาลมาขีดเป็นเส้นผม แล้วก็ระบายในส่วนที่ ที่เป็นส่วนเข้มๆนะครับ ตรงเส้นผมนี้เราพยายาม ขีดให้เป็นทิศทางเดียวกับ เส้น ปากกานะครับ มันจะได้รู้สึกว่ามันคือ ผมนะครับ เอา เอาน้ำตาลเข้มอีกระดับหนึ่งแล้วกัน การระบายสีไม้เราสามารถใช้หลายๆสีมา ทับกันได้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่า ตอนเราระบายเราอย่าไปกดมันมาก ไม่งั้น ถ้าสี พื้นล่างมันเต็มแล้วเราระบายสีใหม่ลงไปมันจะ ทับกันไม่ค่อยได้นะครับ อันนา มี มีน้องแนะนำมาว่าอยากให้วาดอันนา ไม่รู้อันนาหรือเปล่านะครับ แต่เขียนว่าแอนนา ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เข้าใจว่า น่าจะเป็นตัวนี้ ก็เลยเอามาวาด เพิ่งนึกได้ครับว่า น้องอาจจะหมายถึงแอนนาตัวอื่นเนาะ ไม่ใช่อันนา แต่วาดไปแล้วล่ะ ต่อไปก็ระบายสีชุดนะครับ ชุดก็จะเป็น แขนเสื้อ แขนเสื้อเป็นสีเขียว น้ำทะเล สีฟ้า มันจะเขียวหรือฟ้ากันแน่เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเป็นฟ้าเราก็เอาเขียวมาทับนะครับ มันก็ออกเป็น เขียวฟ้าน้ำทะเลนะครับ นี่ครับ แล้วต่อมา สี ตัวเสื้อก็จะเป็นเขียวเข้มๆ เราก็จะระบายเขียวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ อาจจะใช้สีน้ำเงินนะครับ มาใส่อีกทีหนึ่ง ก็จะทำให้ดูเข้มนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ เว้นในส่วนที่เป็นลวดลายของชุดนะครับ แอนนา แอนนาอีกละ อันนา อันนาของเราอาจจะดูแบบกลายเป็นชุด ที่ไม่ค่อยหรูหรา ดูไม่ค่อยเหมือนเจ้าหญิงนะครับ อัน อันนาในรูปนี้ จะดูออกแนวแบบซินเดอเรลล่าในชุดคนใช้ยังไงไม่รู้ ต่อมาก็เป็นเขียวอ่อนที่ออกเหลืองหน่อยนะครับ อยู่ด้านหน้าเราก็จะ ระบายเหลืองไปก่อนเลย หลักการระบายสีไม้นะครับ ถ้าเราจะระบายสีให้มันทับกันได้ อันดับแรกเราระบายสีอ่อนไปก่อนนะครับ แล้วต่อมาเราก็จะระบายสีเขียวทับนะครับ ทับลงไปเป็นส่วนที่แบบคล้ายๆเป็นลวดลายนะครับ แต่ เราไม่เขียนลวดลาย อันนานี่เป็นเหมือนเจ้าหญิงที่ถูกลืมนะครับ เพราะคนไม่ค่อยพูดถึงกันสักเท่าไหร่ คนจะพูดถึงแต่เอลซ่า เอลซ่า แล้วลายตรงนี้ก็จะเป็นสี เขียวฟ้านะครับ เราก็ลงฟ้าไป แล้วเราก็มาลงเขียวทับนะครับ ถ้าระบายเขียวไปเลย มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สีอย่างนี้ อันนี้เพิ่มเติม ให้มีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ รองเท้า รองเท้าอันนา เป็นสีเหมือนเสื้อนะครับ ก็ระบายเขียวไปก่อน แล้วก็มาระบายน้ำเงินทับนะครับ มันจะทำให้มีความรู้สึกว่ามันคือเขียวที่มีอมอมน้ำเงินอยู่ ต่อไปรองเท้า เอ้ยไม่ใช่รองเท้า ลืมระบายตรงส่วนที่เป็นเท้านะครับ ดู ติงตองมาก ไม่เหมือนเจ้าหญิงเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเสร็จเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับอันนาที่เปื่อยๆรูปนี้ สวัสดีครับ